ก่อนอื่นเลยเราต้องไปที่ Google แล้วเราไปจ่ายตังค์ก่อน
อ่ะ
จ่ายเหรียญก่อนเนาะคุณมิ้นก็จะเข้าไปจ่ายเหรียญ ก็เติมเงิน TikTok ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยมันก็จะเติมเหรียญ เติมเหรียญ TikTok เห็นไหมคะ พอเราเติมเหรียญ TikTok เราจะมีเหรียญเพื่อที่จะไปไลฟ์สด แล้วก็ของคุณมิ้นจะจะจะเอาแค่สองร้อยห้าสิบเหรียญนะ มันก็มิ้นก็กดไปที่สองร้อยห้าสิบเหรียญ คราวนี้ก็ไปจ่ายตังค์ พอจ่ายตังค์คือพร้อมเพย์มันก็จะมาแบบนี้ พอมาแบบนี้ปั๊บมิ้นก็ต้องออกจากห้องนี้ก่อน แล้วมิ้นก็จะไปจ่ายตังค์ เราก็ไปที่
อ่ะ พอเติมเติมเงินเสร็จแล้วอ่าสแกนจ่ายนะเมื่อกี้นี้
อ่า สแกนจ่ายไปแล้ว เราก็จะไปที่การตั้งค่าแปลว่าเราโพสต์คลิปเป็นหนึ่งคลิปก่อนนะ
โอเค
แต่นี่เราไม่ได้โพสต์แต่เราจะทำให้ดูเลย อันดับสองคือเราก็ไปที่กากบาท แล้วมาที่ไลฟ์ค่ะ มาที่คำว่าไลฟ์นะ พี่ทำดูด้วยนะ ดูด้วย เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะจำไม่ได้ มาที่ไลฟ์นะ พอมาที่ไลฟ์ปั๊บเนี่ย สิ่งที่เราต้องเขียนคือแชร์ประสบการณ์ TikTok เห็นไหมคะ แชร์ประสบการณ์ใน TikTok เห็นไหมคะ
อืม
เสร็จแล้วก็ตรงนี้ นี่นะ นี่นะ นี่ ตอนนี้คือเรามาเนี่ย เราจะ เราจะเจอตัวเองเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ
อ่ะ
อ่า
จ้ะโอเค
จียาเห็นไหม
เห็นจ้ะ
เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เห็นแล้วว่าตัวเองเป็นแบบนี้ เราก็เข้าไปดูว่าเราจะเอา เราจะเอาอันนี้หรือจะเอาไหนนะฮะ
เอฟเฟกต์ไหน
แต่คุณไม่ได้เอาอันนี้ทุกครั้งเนาะ ก็คือตัวนี้ เห็นไหมคะ พอเราตัวนี้เสร็จข้างๆเนี่ย เราก็จะมี ตั้งเป้าหมาย ไอ้เป้าหมายเนี่ย พี่ดู พี่ดู พี่ไม่ต้องไปดูอย่างอื่น พี่ดูตรงนี้ พี่ปิดเสียงเลย พี่ พี่ปิดเสียง พี่ไม่ต้องดูอันอื่นเลย พี่ดูอันนี้ พอพี่ พี่มาอย่างนี้ปั๊บใช่ไหมคะ อันดับแรกใช่ไหม พี่ไปที่กากบาทนะ เอาใหม่รอบนึงนะพี่วิ กากบาท ไลฟ์ใช่ไหมคะ แล้วก็ เอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็มาที่ตั้งเป้าหมาย เป้าหมาย
โอเค
อ่า เป้าหมาย เห็นไหม
เห็นจ้ะ
อ่า เป้าหมายปั๊บเนี่ย ตรงนี้มีลูกแมวเนาะ มันเขียนว่ายี่สิบสอง ยี่สิบเก้า แต่คุณแม่ตั้งเป็น เก้าสิบเก้า ก็กำหนดเอง ก็ เก้าสิบเก้า เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ไปที่หัวใจสีส้มอันนึง แล้วก็ไปที่กำ เนี่ยกำหนด แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ยืนยัน แล้วก็ตั้งค่า เนี่ยยืนยันเสร็จแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งจบนะ
อือฮึ
จบเสร็จปั๊บเนี่ย อันดับต่อไปคือเราจะต้องมาที่ อ่า ฟันเฟือน นะ ไปที่ฟันเฟือนทำอะไร ไปที่ฟันเฟือนแล้ว ไปที่การควบคุมผู้ชมเห็นไหมคะ ปึ้ง แล้วก็ตกลง แล้วก็ไปที่ นะการเผยแพร่เนื้อหา ปึ้ง เปิด แล้วก็ตรงนี้ บันทึก
อืม
ดำเนินการ ดำเนินการเสร็จปุ๊บ มันจะให้เราแชร์
อืม
แล้วก็แชร์ออกไป แชร์ไปไหนบ้าง แชร์ให้กับเพื่อนเรา ที่เรารู้จักนะคะ สิบห้า คน ที่มันจะยังไงก็ไม่ไม่มีการที่จะ เอ่อไม่มีการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มามาหาเราอะเขาจะไม่เขาจะไม่ทำร้ายเราคนเหล่านี้ เราจะเลือกคนที่แบบ แชร์แล้วเขาไม่ไม่ไม่บล็อกเราเนาะ
อืม
เสร็จแล้วปั๊บเราก็จะแชร์ในห้องไลน์กลุ่มที่ครูมิ้นมีมิ้นจะแชร์ไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มก็คือไปที่ไลน์ แล้วก็ไปอย่างเงี้ยตึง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 อันนี้ไม่ต้องเลยเดี๋ยวเขาปุดไปไปปลูกเข้ามา เขากำลังเรียนอยู่ อ่ะสมมติอันเนี้ยเราก็แชร์ทุกคนที่เราอยากจะแชร์นะ แชร์เสร็จก็วางเนาะพอวางเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งไลน์ให้ดูนิดนึงว่าตั้งยังไงนะ
อืม
ขาตั้งกล้องอันเล็กๆอยู่ไหม
หนูมีขาตั้งกล้องไหม
ขอยืมแป๊บนึง
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อ่ะเดี๋ยวเราลองใช้ตอนนี้นะ มาดูขั้นตอนที่มิ้นจะโยนกล่องโยนยังไงหัวใจสีส้มยังไงนะ อ่ะขั้นตอนแรกคือเรากดกดโพสใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราใช้ไปไหนแล้ว
นั่นอันหนีบตัวนั้นเนี่ย
เออมันจะเอียงเอียงนะ
หมุนได้
มันช้า ไม่ตอนนี้ว่าโยนเหรียญยังไงตั้งกล่องยังไงอะไรเงี้ยจะเห็นหมดเลย จะเริ่มทักทายเลยนะ เริ่มแล้วนะ แต่แต่มิ้นจะต้องเตรียมเตรียมอันนี้ก่อนเตรียมโทรศัพท์อันหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องเคาะจอเข้าใจไง ตัวเราเองก็ต้องสอนเคาะไง
Top up to live เป็นยังไงสบายดีไหมเนี่ย
นี่นะมันจะเข้าแทนอันนี้นะ
แล้วตอนนี้ไปทำอะไรอ่ะ ไปทำกับเฮียตี
เริ่มรู้หรือยังว่าเป็นเพราะอะไรทำไมมิ้นต้องมี โทรศัพท์หลายๆเครื่อง
ทำไมอ่ะเราไปทำอะไรที่ดีนะ
ก็หนาวอะ
เสร็จแล้วปั๊บอันนี้ก็ต้องปิดเสียง เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ต้องเอาเนี้ยเพื่อเข้าช่องตัวเอง
โค้ชจัมโบ้
เพื่อจะเข้าใจดู
เราอยู่ที่บริษัทที่แล
นี่ใช่ไหม
คุยมา
นี่ใช่ไหม เสร็จแล้วก็มันก็กดเริ่มปั๊บนะเดี๋ยวมันไปมาดูนะ
ก็เลยกดโทรศัพท์หาเดินมันมีเบอร์อยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะคุณมิ้นติ๊กต็อกทีวีมาแล้วจ้า เพื่อนๆทุกคนนะคะที่รอคุณมิ้นมาเพื่อจะแบ่งปันโอกาสในการสร้างรายได้นะคะเพื่อนๆตอนนี้นะเข้ามาแล้วนะสวัสดีทักทายและ ทักทายคุณมิ้นได้เลยนะก็จะกดตรงนี้เนาะ อันนี้โพลด่วนก็จะเป็นสติกเกอร์หน้ายิ้มนะคะ เพื่อนๆนะสวัสดีค่ะแม่ใหญ่สวัสดีค่ะคุณ จิราสุดานะสวัสดีคุณอริสานะคะยินดีต้อนรับนะคะหลังจากนั้นคุณก็จะโยนถุงม่วง กดไปที่ถุงม่วงนะคะมิ้นตั้งค่าไว้ที่ยี่สิบเหรียญผู้ชนะยี่สิบคนใช่ไหมคะ ผู้ชนะยี่สิบคนแล้วเวลาเนี่ยมิ้นตั้งไว้ที่ ห้าอ่าสิบนาทีติ้งแล้วก็สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวมิ้นจะเรียกทุกคนเลยนะสวัสดีค่ะคุณอ้อจ๋าคุณอ้อยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็ไปที่อีกครั้งหนึ่งจุดสามจุด
ความสามารถแต่ทำไมไม่น่าก็น่าจะเอาความสามารถมาใช้คือ
แล้วก็ถุงนะคะ แล้วก็ กดที่ตัวอย่างตัวตัวเพิ่มเติมแล้วก็ตรงนี้
เรื่องที่รักก็อีกเรื่องที่รักเนาะ
กดเข้าไปสิบเหรียญ
อุดมอุดมการณ์อุดมการณ์แต่มันก็ต้องอุดมสมบูรณ์ด้วยแหละ
สิบเหรียญ
ก็มีแต่อุดมการณ์แต่มันไม่อุดมสมบูรณ์มันก็
แล้วก็ห้าม นะคะ เสร็จแล้วก็
ลำบาก
นะตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะ
ใช่ไหมวันนี้คุยกันคุยกันก็เอ้าเดี๋ยว
อันนี้สิ่งที่ทำต่อจากนี้ก็คือ
เออ
สวัสดีค่ะพี่อันสวัสดีพี่อันนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะใครที่เข้ามาในไลฟ์ของครูมิ้นวันนี้
นะชวนโค้ชเพชรกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะเอ้ยตอนนี้เราสนุกสนานมากตอนนี้เรา
ต้องการเรียนรู้เรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สร้างรายได้ในยุคเทคโนโลยีวันนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณงามจริงบิวตี้
มี นำเข้ารถไฟฟ้าด้วย โอ้ย เฮ้ยโหเนี่ยคนคนเป็น
ยินดีต้อนรับนะคะ
เดี๋ยวนี้ง่ายมากละ
นี่ เข้ามาแล้วทุกคนเห็นไหมคะสวัสดีคุณพลอยกรีดนะคะ
เราเรามีสูตรสำเร็จที่มันง่ายมากเลย
สติกเกอร์อยู่สติกเกอร์หน้ายิ้มนะคะกดเข้าไปเขาจะเข้าใจนะเพื่อนๆ
นะเรามานั่งผมดูแล้วเนี่ยมันนะ
สวัสดีพี่อ้วนค่ะเนี่ยเนี่ยกดเข้าไป กดสติกเกอร์หน้ายิ้มหมดปั๊บเปิดเลยนะ สวัสดีค่ะคุณมณีรัตน์เนี่ยแล้วก็กดสติกเกอร์หน้ายิ้มแบบนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมคะกดสติกเกอร์หน้ายิ้มอันนึงแตะที่จอเขาจะเข้าใจนะคะเพื่อนๆเปิดค่าการมองเห็นก่อนเดี๋ยวมาเรียนรู้ก่อน้นะคะว่า
โอ เราหมายว่าในใน TikTok โอ้ยเดี๋ยวนี้เรามีทีม
คนที่จะอยู่ใน TikTok พื้นฐานเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างอ่า
มีโอ้ ทีมที่แบบที่เขาเป็นแบบ TikTok เลย
ยินดีค่ะยินดีสวัสดีคุณนิดเอ่อนินิทัศน์นะคะสวัสดีค่ะคุณการสวัสดีค่ะ
แบบ เยอะเลยเนี่ยตอนเนี้ยสมาชิกเราที่ชำนาญเรื่องนี้สอนกันแบบ
เราเขาจะเข้าใจเสร็จแล้วเพื่อนๆรู้ไหม
ได้เลยแหละ
ใน TikTok
อ่า
ตรงเนี้ยเรามีเหรียญให้เก็บเรามีรายได้ให้ให้คนที่เล่นเป็นนะสามารถมีรายได้ด้วยสวัสดีพี่อุตสาค่ะ
ก็ต้องมาคุยต้องมาลองเราเรามาเนี่ยก็เลยต้องของเพชรก็ลงมาเจอโค้ชจัมโบ้แหละ
แต่เราก็กดเข้าไปที่ถุงม่วง กดหนึ่งครั้งแล้วก็สอนเขาว่า
เพราะว่าคุ้นเคยกันจริงไหม
น้องๆคะเก็บถุงม่วงแล้วมันจะสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะลองไปเก็บแบบนี้นะสวัสดีน้องจิ๋ม
จะได้วางแผนงานไงจริงไหมล่ะ เออ ไหนวันไหนวันไหน
กดที่ถุงม่วงแล้วก็กดที่แถบสีแดง
วันไหน มีเบอร์เขาอยู่ไหมล่ะ
แล้วก็กดไปที่ลูกศรสีแดงแบบนี้เลยนะ
อ๋อไม่มีเบอร์เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเบอร์นี้ให้โค้ชจัมโบ้เนาะแล้วเดี๋ยวให้โค้ชโจ้โทรหาเนาะ
เห็นไหมคะ ก็จะบอกว่ามือใหม่ต้องรู้อะไรใครที่ทำแบบนี้
ก็จะได้คุยกันไงเฮ้ยมีความสามารถแต่มันต้องมีเครื่องมือที่มันใช่ไง
จะได้รับเหรียญตลอดเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อครูมิ้นลองทำดู สวัสดีค่ะคุณนัทนะคะยินดีต้อนรับนะคะ
ใช่ว่าเรานะงานที่ทำมันต้องเป็นงานสร้างหลักล้านเนี่ยมันใช่ไหมล่ะ
นี่ ตรงนี้คืออะไรคะ ตรงนี้คือกล่องของขวัญถ้ามันถึงเวลาก็ไปรับเหรียญได้โอเคไหม
เออ ได้ได้ได้เดี๋ยววันนี้โค้ชจัมโบ้แวะเนาะแล้วก็ไปคุยกันเนาะ
หลังจากที่ทุกๆคนที่อยู่ในห้องครูมิ้นนะสวัสดีหนูต้อยนะคะหนูต้อย
นัดเจอกันเลยเนาะโอเค
ตอนนี้เรามีครูมิ้นมีคอร์สเรียนสอนให้พื้นให้พื้นฐานเพื่อนๆเนาะจากมือใหม่สู่มืออาชีพทำยังไง
ยินดียินดียินดีคิดถึงคิดถึง นะเออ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 โอเคครับ
เนาะก็ต้องเรียนรู้เรื่องของกฎชุมชนปฏิสัมพันธ์ข้อจอเข้าใจเข้าไปเพื่ออะไรและที่สำคัญสวัสดีคุณหน่อยนะคะเนี่ย คนที่โยนหัวใจสีชมสีส้มไปเนี่ยเนี่ยหนูหนูต้อยนะคะ
เออวัฒนธรรม
ที่ส่งหัวใจสีส้มเป็น
ก็มา คุยกันมากันเนี่ยพวก
ก็แปลว่าคุณเปิดค่าการมองเห็นให้ตัวคุณเองได้แล้วก็ในการเข้าใจเนี่ยกดกดเข้าไปที่สติกเกอร์หน้ายิ้มอันหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วเราเคาะจอ หนึ่งนาทีสวัสดีพี่วันชัยค่ะสวัสดีพี่อีทค่ะ
อ๋อ
เคาะหนึ่งนาทีค่อยปล่อยมือนะคะ เคาะประมาณหนึ่งนาทีค่อยปล่อยมือโอเคไหม อ่ะเคาะเลยเคาะเลยหนึ่งนาทีนะให้ประหลอดสีชมพูข้างบนแตกลงมานะคะดูดิ เห็นไหมเห็นไหมประหลอดสีชมพูกำลังจะแตกแล้วสวัสดีคุณยีนะคะ
จากคนที่ขับรถไม่เป็นอ่ะเนาะ
สวัสดีคุณกุ๊ดนะคะยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีพี่เหน่งนะคะ
ตอนนี้อยู่แต่บนรถ
สวัสดีคุณเปิ้ลนะคะสวัสดีคุณป๊อ
ไปได้ดีมากเลย
เนาะเก่งมากเลย
ปอายพี่พี่ป๊
ก็เนี่ยไปที่
จากขับไม่เป็น
อกพี่ป๊อก
รู้
สวัสดี
แล้วมา
ไหมที่ไปใต้เนี่ยนะโอ้ทุกคนก็แบบเขา happy กับรถมากเลยอ่ะทั้งบอเอทั้งพอแค่ทุกคนเนี่ยนะ
พี่สำลีนะคะเนี่ยเคาะหนึ่งนาทีครบแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ปล่อยมือเลยนะคะปล่อยมือ เห็นไหมคะปล่อยมือแล้ว
เขาแบบ
เห็นหรือยังคะ
นั่นมากเลยอ่ะ
มีพลุลอยลงมาเห็นไหมคะ
ผมพาไปที่ไหนนะให้คนนั้น
อ่าตอนนี้นะคะเพื่อนๆหัวใจสีส้มนะคะกดเข้าไปหนึ่งครั้ง
test ให้คนนี้ test นะเขาบอกโอ้โหทุกคนนี่นะแบบ บอกว่าดีหมดเลยอย่างเงี้ย
แบบนี้
ขนาดน้าพี่เออะ
แล้วไปที่ช่องสองพิมพ์ว่าอะไรคะ
เอารถเขาเสร็จแล้วนี่มาไว้ยังอ่ะ
พิมพ์ว่า ส่งใจรักฉันเห็นไหมคะคุณกดเข้าไปที่ส่งนะคะมันก็จะมีหัวใจสีชมพูสวัสดีค่ะคุณพิมพ์นะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะเนี่ยหัวใจสีส้มมาแล้วเห็นไหม แล้วหลังจากนั้นเราทำยังไงเห็นแล้วไหมว่า สติกเกอร์หน้ายิ้มหมดแล้วเราก็ต้องรีบไปกดแล้วก็โพสแล้วก็เคาะใจ ก็วนกันไปแบบนี้ค่ะวนกันไปทำแบบนี้วนกันไป ส่วนเนื้อหาสวัสดีคุณสุนะคะส่วนเนื้อหาก็อย่างที่คุณวินพูดไปเมื่อกี้ว่ามันก็จะมีเรื่องของ mindset วิธีคิดนะคะว่าคนน่ะแตกต่างกันเพราะว่าความคิดความคิดเนี่ยมันเป็นตัวนำพาเนาะคนไหนที่คิดดีมันก็จะเป็นคนที่ ผลลัพธ์มันก็จะเกิดมาในทางที่ดี สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในหัวของครูมิ้นก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนครูมิ้นทำคลิปไม่เป็นไลฟ์สดไม่เป็นนะแต่วันนี้
เฮียไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเลยเฮียถ้ากับ
ครูมิ้นสามารถไลฟ์สดเป็นเพราะว่าเกิดสวัสดีผอ.สุเทพนะคะเกิดขึ้นจากเมื่อก่อนที่ครูมิ้นเคยคิดว่าครูมิ้นจะต้องไลฟ์สดเป็น
แล้ว
เห็นไหมคะแต่ทุกคนไม่เคยเป็นมาก่อนเหมือนกัน
ไปต่อจัดเอาไปที่ไหนเราก็เสียบปลั๊กที่นั่นเลย
วันนี้นะคะเรามีคอร์สเรียนสอนจับมือทำ
เตรียมแค่ปลั๊กไปให้ใช้ได้ปลั๊กยาวพอแล้วก็เสียบได้แล้วที่นั่น
เพื่อนๆที่อยู่ที่นี่นะคะเนี่ย จับมือทำเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่วิทย์
ครับสวัสดีครับครู
อ่าสอนนี้สอนไลฟ์สดเริ่มเป็นหรือยัง
ครับดูดูครูครับ
คือถ้ามันเป็นรถพวก
อ่าเริ่มเป็นแล้วนะเดี๋ยว
ครับ
นู้นนะที่มันเป็นดีซีเนี่ย
ถ้าดูหลายๆครั้งก็เป็นแล้วเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุริเป็นยังไงบ้างสนุกไหมคะ
มันชาร์จบ้านไม่ใช่ไง
ค่ะ สนุกค่ะชอบมากเลยตอนนี้นะคะ
ใช่ไหม
ชอบมาก
อ่า
ว่า
อันนี้เรียน
เลย
อะไรรถไฟแบบมันเป็น
แบบจับมือทำเนาะสวัสดีคุณจันทนานะคะ
ชาร์จเร็วๆ
สวัสดีคุณวาสนาเนี่ยข้างๆก็จะมีคนหนึ่ง
เราดีซีแบบต้องไปจอดที่
ค่ะสวัสดี
พี่จันฟอง
ปั๊ม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้มือใหม่เนาะ
สถานีชาร์จเนี่ยมันไม่เหมือน
ค่ะมือใหม่ค่ะ
อ่าพี่พี่จีย่าก็มาด้วยนะคะ
ของเราไงที่มันสาม ชาร์จบ้านได้เลย
สวัสดีค่ะ
อ่าจับไม่เป็นเราเป็นได้ไหมถ้าเป็นแบบนี้จับมือทำแบบนี้เป็นไหม
เออ
สบายมาก
เป็นค่ะ
ถามว่าทุกคนสวัสดีคุณนิทัศน์นะคะสวัสดีคุณสมุนพร เสียตังค์ไหม
ไม่เสียค่ะ
ไม่เสียจ้า
อ่าถ้าใครที่อยากเรียนพรุ่งนี้มาอีกวันหนึ่ง สอนจับมือทำที่พระรามสามนะคะใครอยู่กรุงเทพนะคะ
อืม
สอนจับมือทำไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ถ้าคนที่จะเรียนอ่าเขาเรียกว่าออนไลน์จะมีวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใช่ไหมคะ
เออ
แปดโมงถึงสิบโมงเช้าไม่เสียสตังค์เช่นกัน
ใช่บัตรเครดิตเอยต้องอ่ะโอ้สแกนนู่นสแกนนี่จบ
กล่องเปิดแล้วนะไปเก็บกล่องด้วยนะเพื่อนๆ
จบเลย
แม้เราก็จะวนไปพูดเรื่องเหล่านี้ไม่ได้พูดอะไรมาก
ง่ายมากเลยอ่ะ จริงป่ะ
แล้วเราก็จะโยนกล่องให้เขาอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะ ก็โยนกล่องแบบนี้นะคะเห็นไหม
แล้วการที่เราชาร์จไฟบ้านเนี่ยอะไรรู้ไหมมัน save แบตเตอรี่
ก็โยนกล่องแบบนี้นะคะเห็นไหม เห็นไหมนี่แหละคือสิ่งที่คุณมิ้นทำทุกครั้ง
ไอ้ซับไอ้ fast charge ไอ้ ดี ซี เนี่ยแบตเตอรี่
ทุกคนที่อยู่ในห้องคุณมิ้นเนาะ
เร็ว
ที่อยากจะเรียนรู้เรื่องการสร้างตัวตนอยากจะเรียนรู้เรื่องการสร้างรายได้ในยุคเทคโนโลยี
เสื่อมเร็ว แต่ของเราเนี่ยฉันเหลือแบตเตอรี่มันโคตรทนเลยอะ
ยุคห้าจี วันนี้ทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้
มันจะมันมันมันจะทำให้แบตเตอรี่คุณไม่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 เสื่อมเร็วนะ
หลีกหนีไม่พ้น การใช้โทรศัพท์มือถือ
ไอ้
นะคะสวัสดีคุณทิพย์นะคะ
แต่เนี่ยพวก fast charge แป๊บเดียวไปนะแบตเสื่อมแบตเสื่อมไม่ถึงปีแบตเสื่อม
เพราะฉะนั้นวันนี้นะเพื่อนๆทุกคนนะที่อยู่ในห้องไลฟ์ของคุณมิ้นเจอแล้วน้องว่าคุณมิ้นเนี่ย
จริงป่ะ นี่แหละ
ออกมาแบ่งปันเรื่องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ออกมาแบ่งปันเรื่องของการสร้างรายได้
เออนี่นี่นี่เออไม่ต้องใช้แอร์บ้านเลยนะใช้แอร์รถนอนนอนรถแอร์เลย
เพื่อนๆ มือใหม่ใครเป็นมือใหม่เพิ่งเจอคุณมิ้นเป็นครั้งแรกกดติดตามมิ้นหรือยัง สวัสดีคุณเดียนะคะคุณเดียใครติดตามคุณมิ้นบ้างแล้วใครกดติดตามคุณมิ้นแล้วบ้าง สวัสดีหนูฝ้ายนะคะพิมพ์ว่ากดติดตามแล้วมือใหม่นะพิมพ์ว่ามือใหม่มาเพื่อนๆสติกเกอร์หน้ายิ้มกดแล้วก็เคาะจอเคาะใจด้วยนะ
แล้วได้กินขับไปสี่หมื่นกว่าโล
การเคาะใจเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์จากการเคาะนะคะ
ใช่ไหมคุณคิดดูว่า save ไปเท่าไหร่แล้วอะ
คุณจะมีค่าการเข้าถึงเยอะมากๆเลยนะคะ
ถ้าตอนนั้นเรายังขับรถเบนซ์อยู่ล่ะอ่ะโลละสามบาท
อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมิ้นถามหน่อย
สี่บาทนะตีไปโลละสี่บาทนะ
ในเนี้ยใครเพิ่งเจอครูมิ้นเป็นครั้งแรกคะ
สี่บาทเนี่ยสี่หมื่นกว่าโลอ่ะสองแสนนะ
ใครใครเพิ่งเจอครูมิ้นเป็นครั้งแรกพิมพ์ครั้งแรกมา
เออแล้ว maintenance อีกเท่าไหร่อ่ะ
อ่าวันนี้นะโชคดีมากเลย
จริงปะล่ะ
ทุกคนที่เจอครูมิ้นวันนี้ครั้งแรก
นี่มันแบบโอ้โหเขา save ไป
เดี๋ยวจะสามารถเข้ามาเรียนรู้เรื่องของการสอนสร้างตัวตนเนาะสวัสดีพี่ลำไพนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายสายพินบอกว่าครั้งแรกนะคะ คุณสายพินอยู่จังหวัดไหนคะ
รถคันนี้ฟรีไปแล้วอะ
พี่จันทนาบอกครั้งแรกนะคะ
จริงไหม
อยู่จังหวัดไหนคะ เล่น TikTok มานานหรือยัง เคยได้ตังค์จากการเล่นหรือยังคะ ขอบคุณค่ะครูบี้ สวัสดีคุณ TikTok อ่ะ ครั้งแรกเนี่ย คุณสายพินสนใจเรียนเรียนเรื่องการสร้างตัวตนและสร้างรายได้ไหมคะ คุณสายพิมพ์เห็นไหมคะว่าโปรไฟล์เนี่ยมีรูปหลาย ๆ คน โปรไฟล์ที่ดีใน TikTok เราจำเป็นมีแค่คนเดียวพอ เป็นรูปเราครึ่งตัวแบบนี้นะ เดี๋ยวเราคุณจะสอนพื้นฐานจากคนไม่เป็น TikTok เลยสามารถเป็นมืออาชีพ สอนจับมือทำ หนึ่งคือเราต้องค้นหาแนวทางช่องนะสองคือใส่รูปโปรไฟล์เป็นมืออาชีพสามคือไปใส่ประวัติของเราให้เป็นมืออาชีพนะ อ่ะคุณชันจันทนาจันทนาสนใจอยากเรียนกับครูมิ้นไหมเนี่ยโปรไฟล์เป็นตุ๊กตานะไม่ได้นะอยุธยาอยู่ใกล้ๆเอง เดินทางมากรุงเทพได้นะ เจ๊เหมย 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 เช่นเดียวกัน จ้าโชคดีจ้าโชคดีจ้า อ่ะ
ค่ะ กลับกลับนู่นเลยไหม
จ้าจ้าจ้า
กลับประจวบเลยไหม อ๋อโอเค
โอเค
งั้นก็โชคดีเดินทางปลอดภัยนะคะค่ะ
สวัสดีหนูนา สวัสดีคุณเยาวดีนะฮะ ทุกคนเห็นไหมว่าเราไม่ได้ทำเยอะเนาะ สวัสดีพี่สมจิตนะฮะ สวัสดีครูแหม่มนะฮะ เพื่อนๆ ใครที่สนใจอยากเรียนรู้เรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สอนทำคลิป สวัสดีคุณสมพรนะคะ หงทอง สอนทำคลิป สอนตัดต่อคลิป สอนไลฟ์สดนะคะ โดยไม่มีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่ว่ามีเงื่อนไขคืออ่ะกรุงเทพใช่ไหมคะ เจ๊แมม เจ๊แมมนะ ต้องต้องเป็นคนที่สนใจอยากเรียนรู้เท่านั้น อ่าเจ๊แมมอยู่จังอยู่จังหวัดอะไรคะพี่มนต์สวัสดีค่ะ ครูสอนอะไร สอนสอนไลฟ์สดอยู่ค่ะ ตอนนี้พี่มนต์ สอนไลฟ์สดนะมาใหม่ใช่ไหมกดติดตามกันด้วยนะ พี่มนต์ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครที่อยากจะมีรายได้จากการทำ TikTok คุณต้องรู้อะไรบ้าง สิ่งแรกต้องรู้ว่าเราจะทำช่องนี้เพื่อประโยชน์ให้ใครไซไหมไม่ไกลนี่ เดินทางมาเรียนได้เลยนะ พรุ่งนี้ก็จะสอนอีกวันหนึ่งสอนทำคลิป สอนไลฟ์สด สอนตัดต่อคลิป สอนฟรีนะคะ ลงทะเบียนเรียนได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใครสนใจพิมพ์สนใจมาในคลิปหน่อยเร็ว ใครสนใจเดี๋ยวมิ้นสอนนะ ถามเพื่อนๆ วันนี้มาเรียนเป็นไงบ้างคะ สสอนดีไหม
สอนดีมากเลยค่ะครูค่ะ
ดี อ่าน่ะเห็นไหมวันนี้พี่วิทย์มาเรียนเดินทางมาจากไหนคะ
แถวลาดกระบังครับ
ลาดกระบังเห็นไหมคะ หลายๆคนมาจากหลาย ๆ ที่นะ อ่า พี่พี่จันฟองมาจากไหน
จากหนองคายค่ะ
โอ้หนองคายเลยนู่นนะหนองคายเลยนะฮะ
จากประชานิเวศหนึ่งค่ะ
ประชานิเวศหนึ่ง อันนี้คือลงห้องเรียนของเรานะคะ ที่เราอยู่เนี่ยครูบีจากไหนคะกระทุ่มแบน
สมุทรสาครค่ะ
อ่าเนี่ย ตรงนี้จีย่ามาจากไหนจีย่า
ชลบุรีค่ะ
เห็นไหมคะ ห้องเรียนเรา ห้องเรียนเรากว้างขวางเลยนะอ่ะข้างๆอลิสามาจากไหนอลิสา
อลิสาอลิสามาจากไหน
ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นกะเหรี่ยงในประเทศเมียนมาค่ะ
คุณมิ้นคะ
โอ้เห็นไหมคะแต่ละคน
คุณมนเก้าเก้าตามตรงไหนคะ
กดคุณมนนะคุณมนตามไปที่ไหนใช่ไหมคะอ่ะตอนทุกคนตอนนี้นะ
เก้าห้าเก้า อ่า
มันก็ช่วย
คนที่อยากจะเรียนรู้และลงทะเบียนเรียนนะคะดูดูมือคุณมิ้นนะ ให้กดเข้าไปที่รูปรูปโปรไฟล์ข้างบนสุดนะที่เป็นหมวกสีแดง
แต่
กดหนึ่งครั้งมันจะมาแบบนี้ และให้คุณไปกดที่รูปโปรไฟล์อีกครั้งหนึ่งสองครั้ง
หรือว่าหนูไม่ได้เล่นน่ะ
แล้วคุณก็จะหลุดออกจากช่องนี้ไปแล้วคุณก็ไปที่ข้อความไปทิ้งช่องทางได้เลยหรือมือเล็กๆสีเหลืองๆเนี่ยกดเข้าไปแบบนี้คุณก็จะเห็นช่องทางติดต่อของคุณมิ้นเลยเห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้เลย
หนูไม่ได้เล่นเลย
เห็นไหมคะ
เอาสีส้ม
ตอนนี้คุณรู้ไหมว่า ไปที่ช่องสองพิมพ์ว่าสอบถามเพิ่มเติมกดเข้าไปปั๊บเจอเลยนะเจอคุณมิ้นเลยนะ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวมิ้นให้ดูนะว่า
มันคือสัญชาตญาณของมันคือ
ถ้าคนที่เล่นเป็นนะจังหวะนี้เขาจะได้ตังค์เห็นไหม
มันต่อมามันออกมาไปทำไอ้มันไปทำงานที่โรงพยาบาลที่ฟันที่มันรักเนี่ยไปทำ
เนี่ยตอนนี้ ถุงม่วงเปิดขึ้นมาแล้วมิ้นได้ตังค์ทุกครั้งเลย
วัฒนธรรมอ่ะเพราะมันเรียนโขนเรียนอะไรมาใช่ไหม
ใครได้ตังค์บ้างอะเมื่อกี้ใครเก็บถุงม่วงได้บ้าง
มันก็จะไปทำงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมแบบบอกก็บอกว่ามันก็เออมันมันก็แต่ก็มันก็ไม่เหมือนกับเครือข่ายนะอะไรเงี้ยคือมันก็พูดอะไรมาบอกเออนั่นแหละ
เก็บได้เนาะ วิธีการ วิธีการนะเพื่อนๆให้กดเข้าไปที่ถุงม่วงหนึ่งครั้ง สองเหรียญเท่ากับหนึ่งบาทนะเพื่อนๆสองเหรียญเท่ากับหนึ่งบาทนะ
แต่พองาน ทำแล้วมันอุดมการณ์แต่มันก็อุดมเล็กเนาะ
กดไปที่ถุงม่วง ไม่เอาตังค่ะใช่ใช่ก็คือสอนฟรีค่ะ
คุณแบบคุณทักษะคุณมีโอ้โหความสามารถด้านนี้เนี่ยมันก็น่าเสียดาย
แล้วก็ไปที่แถบสีแดง แล้วก็มีลูกศรสีแดงกดอย่างนี้นะคะ
ไม่ใช่
อะไรที่มัน
กดแค่นี้
กูไม่เอา
สำคัญให้มีจุดอะไรที่มันดีให้หมดนั่นแหละ
กดแค่นี้นะคะเราก็จะบอกว่ามือ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันก็จะบอกว่ามือใหม่ต้องรู้อะไร
มันจะโมละการ
อยากรู้ไหมว่าทำไมคุณมิ้นถึงสอนฟรี อ่ะมีใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้มาหน่อย
อืมไม่
เอ๊ะทำไม
แต่ไทยบอยก็ชอบมากกว่าที่ชอบ
คุณมิ้นถึงได้มาสอนฟรีแล้วคุณมิ้นทำไมต้องสอนฟรีได้นะอยากรู้ไหม ใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้มาหน่อยใครยังไม่ได้กดติดตามคุณมิ้นกดติดตามแล้วก็ลองลงทะเบียนเรียนนะรับแค่สิบคนในไลฟ์สดนี้นะคนที่ลงทะเบียนเรียนก่อนเพื่อนคนนั้นก็ได้รับสิทธิ์ไป อยากรู้เนาะพี่หนูพี่หนูต้อยใช่ไหมคะหนูต้อยอยู่จังหวัดไหน อยากรู้ใช่ไหมแล้วอยากเป็นไหม อ่าเชอเชออะไรเนี่ยเชอเฟิร์มเหรอคะชื่อ
ผมส่งเบอร์โค้ชเพชรให้คนตำรวจที่ผมมาลงมาแล้ว
อยู่จังหวัดไหนอยู่จังหวัดไหนคนอยากรู้ว่าอยู่จังหวัดไหนสอนอะไรบ้าง
โค้ชเพชรอะ เพชรอะ
สอนตั้งแต่คิดคอนเทนต์ไม่เป็นจนเป็นมืออาชีพสอนตัดต่อ
โค้ชเพชรไง
ไอ้ไอ้ที่มันกลางกับผมอะ
คลิปไลฟ์สด แล้วก็สอนใช้ เอ ไอ ในทำ
เออ
แล้วส่งมาทำไม
คลิปด้วย
ไม่ผมโทรไปหามัน
นะคะ อ่าคุณดีมคนเดิมนะคะยินดีต้อนรับ
แล้วมันก็โทรกลับมาแล้วนะ
แล้วแล้วแล้ว
นะคะ
นู่นน่ะ
แล้วแล้ว
อ่า
โทรอ่ะ
ตอนนี้แล้วตอนนี้มันทำอะไรอยู่
ขอบคุณค่ะคุณอะไรเอ่ยนะสอน
นี่คือแบบว่ามันก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
สอนทั้งหมดนะคะที่จาก
มันไปทำในสิ่งที่มันรัก
เที่ยง
คนทำ TikTok ไม่เป็นเลยจนเป็น
เอาไปฉี่ก่อน
เที่ยงแน่นอนค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ต้อง
ท่านพูดอีก
เบอร์
ให้โค้ชต้องไปช่วยจับไหม
อเชอเปรมนะเชอเปรมชลบุรีจ้าลงทะเบียนเรียนไหมเอ่ย
นะ
ช่วยแบกเลยใช่ไหม
เชอเปรมค่ะ
อยากเรียนไหม เชอเปรมนะ
อุสาอยากรู้ค่ะ
เอ่ออยากรู้ครับคนไก่ชนนะ
อุสาสุราษฎร์
กดติดตามก่อนคุณไก่ชนนะอุตสาหสุราษฎร์ก็อยากรู้อยากเป็นค่ะทำอยู่ลาดพร้าวว้าวอยู่ใกล้นะหนูต้อยพรุ่งนี้มาหาคุณมิ้นได้นะ พรุ่งนี้คุณมิ้นสอนอีกหนึ่งวันจัดเวลามาหาคุณมิ้นได้นะ ลาดพร้าวเองใกล้ๆเองนะ ทำงานราชการว้าวดีจังเลยนะคะก็แบ่งเวลามาอีกสัก สองสาม ชั่วโมงต่อเดือนเนี่ยเออต่อวันเนี่ยนะ สองสาม ชั่วโมงต่อวันเราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกทางหนึ่งน่าสนใจไหม
ฝากช่องช่วยช่วยดูช่อง
ฝากช่วยดูช่องเหรอคะ
ทักหลังบ้านเราจะดูให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมนคุณมนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้ามาตรงเนี้ยเล่นเพื่อความบันเทิงใช่ไหมเท่านั้นใช่ไหม
มา
นั่นแปลว่า
เมื่อยละ
อืมคุณมนถ้ามีรายได้เอาไหม ถ้ามีคนจ่ายตังค์ให้เอาไหมมีผู้ติดตามเยอะแล้วด้วย
ได้แค่ยี่สิบนาทีเดี๋ยวนะ
มีตั้งแสนกว่าแล้วนี่
ใกล้ละ
เนี่ยทุกวันนี้คุณมิ้นอะ ผู้ติดตามไม่เยอะนะหกหกหกพันเจ็ดพันกว่านะแต่คุณมิ้นสามารถสร้างหกหลักได้แล้วคือช่องเดิมคุณมิ้นมีผู้ติดตามอยู่เก้าหมื่นกว่า เนาะสร้างเออเขาเรียกว่าสร้างช่องมานานเหมือนกันแต่ว่าช่องนั้นนะก็คือช่วงก่อนที่เอ่อปลายปลายปีที่แล้วนะมันมันพังไปเนาะ มันโดนปิดไปแต่ช่องเนี้ยเปิดใหม่ได้ไม่นานแต่ว่าสามารถสร้างหกหลักได้ทุกเดือนมาสามปีกว่าแล้วนะ อ่าเล่นแบบบันเทิงค่ะ อ่าแต่ถ้าเล่นบันเทิงแล้วถ้าเรามีรายได้ด้วยเอาไหม ของคุณมิ้นนะเล่นแบบง่ายๆ Sunflower สวัสดีค่ะแต่ว่าคุณมิ้นสามารถสร้างผลลัพธ์คือสร้างรายได้สร้างจากอะไรอยากรู้ไหม สร้างจากการ ขยายระบบที่ช่วยให้ทุกคนประหยัดค่าใช้จ่าย อย่างเช่นตอนนี้คุณมิ้นใช้โทรศัพท์สามเครื่องเห็นไหมคะเครื่องตรงนี้เครื่องที่หนึ่ง เครื่องที่หนึ่ง มาตรงนี้ก่อนอันนี้สำคัญกว่า อันนั้นเดี๋ยวคุณมิ้นยังไงก็สอน เนี่ยตอนนี้คือเราจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างไม่เอาค่ะพี่รายได้นะพี่มนนะ ของคุณมิ้นอาจจะพูดเรื่องของโปรประหยัดโทรไม่อั้นเน็ตไม่ลด speed ไลฟ์สดไม่สะดุดใช้โทรศัพท์นะสามเบอร์สามเครื่องจ่ายอยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย แต่วันนี้คุณมิ้นช่วยทุกคนนะลดภาระค่าใช้จ่าย จากเดิมเคยจ่ายแพงแต่ตอนนี้คุณมิ้นจ่ายเหลือแค่สามร้อย แชร์ hotspot ได้โทรฟรีได้ทุกเครือข่ายแล้วก็เพื่อนๆที่มาอยู่กับคุณมิ้นตรงนี้แต่ละคนจ่ายแพงกันหมดเลยแต่ตอนนี้เขาก็จ่ายในราคาประหยัดแล้วนะคะ เช่นเนาะพี่วิทย์จ่ายเท่าไหร่คะพี่วิทย์เคยจ่ายเท่าไหร่
เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยต่อเดือนใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าแล้วก็ทั้งครอบครัวจ่ายอยู่พันกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือสามร้อย
สามร้อยต่อเดือนเนาะเน็ตแรงไหม
แรงมาก
อ่าอ่ะพี่พี่ยูริล่ะคะเคยจ่ายเท่าไหร่เออจีย่าจ่ายเท่าไหร่จีย่า
เจียเคยจ่ายประมาณ สองพันแปดร้อยถึงสามพัน กว่าต่อเดือนนะคะ
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ก็ สามร้อย ต่อเดือนค่ะประหยัด
ใช้ดีไหม